จังหวัดกาญจนบุรีชี้แจงและสร้างการรับรู้เกี่ยวกับโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และอารยธรรมทวารวดี กับกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ท่าเทียบเรือขุนแผนระยะที่สาม วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา ณ ศาลาหกสิบพรรษามหาราช อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้นายคล้านเหลืองสะอาด ปลัดจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมประชุมชี้แจงและสร้างการรับรู้เกี่ยวกับโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และอารยธรรมทวารวดี กับกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ท่าเทียบเรือขุนแผนระยะที่สาม พร้อมด้วยนายบัณฑิต พรหมทอง หัวหน้าสำนักงานจังหวัดกาญจนบุรี นายอนันต์ สิริพฤกษา โยธาธิการและผังเมืองจังหวัดกาญจนบุรี นายเอกศักดิ์ เศรษฐพิสาร จากจังหวัดกาญจนบุรี นายวสันต์ ภูสิทธิ์กาญจนา นายกเทศบาลเมืองกาญจนบุรี ร่วมประชุมชี้แจงกับประชาชนถึงแนวทางการปรับปรุงภูมิทัศน์ และการปรับปรุงพื้นที่เพื่อให้เป็นจุดศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวของภาคตะวันตก นอกจากนี้การพัฒนาบริเวณถนนสองแควริมน้ำหน้าเมืองกาญจนบุรี ให้พื้นที่เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยเฉพาะปัญหาขยะในน้ำ เนื่องจากแม่น้ำแควน้อย แม่น้ำแควใหญ่ เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำแม่กลองที่จะส่งน้ำไปให้กับจังหวัดอื่นๆได้ใช้เพื่ออุปโภคบริโภค และตอบสนองนโยบายของภาครัฐ อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรี และเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายในจังหวัดกาญจนบุรีอีกด้วย
เดิมเป็นขยะจริงๆ ถ้าท่านรู้นะนะ เรื่องเนี่ย
จังหวัดนะครับที่จะอนุเรียนให้ เป็นวันนี้เนี่ย
ท่านปลัดจังหวัดกาญจนบุรี ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านนายกเทศมนตรี
พอที่จะมานะครับ เราก็จะมีม่านน้ำนะครับ แล้วก็ถ่ายทิวทัศน์ได้ในน้ำนะครับบริเวณทางลงรอสาม
การจังหวัดนะครับที่ ให้ทางกระผมเองนะครับได้
ารถ เกิดการพัฒนาพื้นที่ได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ท่านจ่าจังหวัด
บางรายก็เห็นชอบนะครับเพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่อีกแห่งหนึ่งนะครับซึ่งทางท่านผู้
อื่นซึ่งก็น่าจะรวบรวมนะครับพอไปพอไปดูก็จะเห็นว่า ทางนะฮะเข้าแพแล้วก็เดินน้ำเข้าได้เลยนะครับอันนี้มีตู้กล่องสีฟ้าๆนะครับแล้วก็จะมีท่อประปาอยู่ด้านล่าง
ต้นเรือนะครับขนาดใหญ่นะครับ อันนี้เป็นแผนเฉยๆนะครับไม่ไม่ได้นั่นจริงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางลงรอสามลานทางลงรอสามที่เรา